สวัสดีค่ะ
<coughs> มาสับหน่อไม้กันนะคะมื้อนี้นะคะเดี๋ยวเราสิมาสับหน่อไม้กันนะคะ
ฝากหน่อย
หากินอยู่เลาะใกล้บ้านนี่แหละค่ะ
นี่บ่
พี่พี่แม่พี่พี่พี่ <coughs> แม่พี่ หน่อไม้ไผ่บ้านนะจ๊ะมาเอาหอยขมมื้อนี้นะจ๊ะ
อ่ะโทรศัพท์
เดี๋ยวมาสับนะคะถ่ายเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะคะ นอนนี่นะจ๊ะ พี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปแกงแซ่บๆ ถ่ายเข้ามาในนี้ใกล้ๆเวลานี่ดู close up เข้ามา มาอีกนอนหนึ่ง ถ่ายเข้ามาให้ซูมใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆกว่านั้นอีก นะคะ นี่พี่น้อง สองหน่อจ้ะค่ะ มาต่อหน่อไม้เพิ่นสิบ่ดับแนวซะหรือเปล่าเนี่ยมาทางนี้
นี่ไง
มันได้ต่อไปโอ้น้อยพี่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  ไม่ต้องซูมพอซูมแล้วมันไม่สวย ไปเข้ามาใกล้ๆพี่น้อง เอาหน่อไม้ไปแกงเศร้า เสียงหมากันหลายๆเอาลูกมานำพี่น้องโอ้ หักสับสแลกไป อึบ อึบ ขาวค่ะ มาต่อฝั่งนี้สิคะ หนอมันน้อยอยู่พี่น้องโอ้อันนี้ก็หนอใหญ่อยู่ หน่อใหญ่อยู่นะเจ้าค่ะ หน่อใหญ่อยู่นะเจ้าค่ะ นี่ไง หน่อไม้เป็น ของกินที่คนอีสานชอบแต่ว่าเป็นคนอีสานหรือเพื่อพื้นภาคเลยก็มักเนาะเอามานอนนี่ค่ะ <coughs> หน่อนี้นะคะ ต้มผัดแกงทอดได้หมดเอาไปเฮ็ด เป็นการถนอมอาหารทำอะไรก็ทำได้หมดนะคะหน่อไม้ โอ้ย นอนนี่อวบ โอะโกะ
โอ้ สวยเนาะ
อวบอันสวยงาม มาต่อค่ะนอนนี่เลย อ่ะ มันกำลังสิใหญ่พี่น้อง
พอแล้ว
อืม มาทางนี้ต่อนะ มาเบิ่งทางนี้ต่อมีแต่นอยังไง ทางใดอีก มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้บ่มีพี่น้องมีแต่หน่อตับเต่าข้างคลองเลยค่ะ <coughs> ข้างคลองเลยนะคะเลาะดูฝั่งนี้สิคะถุงเงิน เงิน โอ้เอากอนี้จากน้อยกันนะคะ โอ้มังกรนี่พี่น้องเข้ามาถ่ายใกล้ๆสองนอนนี่ก็พอเลยพี่น้อง
นอกินสู้
ฮึบชุบใหญ่มากเจ้าค่ะ ใหญ่มากเลยเจ้าค่ะเฮ้ยโอ้
โอ้หน่อนี้สวยมาก
โอ้ my god นะคะนะคะมาค่ะมาค่ะถือหน่อไม้ไปใส่ตานะเจ้าค่ะกระเทยหาหน่อไม้ค่ะมื้อนี้หากินเกาะบ้านนี่แหละพี่น้องได้หลายเติบแล้วได้พอแกงแล้วจ้ะโอ้ผ้าตะหลวงสิหลุด
สวยเนาะ
อืมไหนสิคะยกตะกร้าโชว์สิคะได้จากน้อยพอแกงบ่ไหนมึงดูสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไปก่อนนะจ๊ะหาหน่อไม้เดี๋ยวเขาจะไปแกงหน่อไม้กินไส้ซ่าก่อนนะจ๊ะฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะช่องสวรรค์บ้านนากดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย
ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะเจ้าค่ะคลิปบ้านๆของกระเทยเราหาหน่อไม้คลิปนี้เจ้าค่ะสวัสดีค่ะ